วันนี้จะพามาปลูกต้นทูนเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้จักไหมคะ ออดิบเนาะเขาเรียกภาษาปากีส แต่บ้านเราเรียกต้นทูนเนาะเพื่อนๆ ได้มาจากเพื่อนนี่แหละสองต้นเพื่อนๆชอบกินค่ะอร่อยต้นทูนอ่ะ หามานานแล้วอยากปลูกมานานแล้วว่ากินกับส้มตำอร่อยเนาะเพื่อนๆเราชอบกินเนาะกรอบๆนุ่มๆอร่อยดี เลยไปขอเพื่อนมาเพื่อนเขาให้มา นี่ ถางก่อนเพื่อนบอกให้ปลูกที่ชุ่มๆเป็นพืชตระกูลเดียวกับบอนนะคะ กับบอนบอนหวานบอนที่เรากินเนี่ยเป็นเป็นตระกูลเดียวกันเนาะเพื่อนๆเขาชอบที่ชุ่มๆเหมือนกันนะคะ ปลูกต่อจากบอนเลย ขุดหลุมเลย ได้มาสองต้น ไม่เยอะค่ะ แต่ว่าเขาจะออกเร็วเหมือนบอนน่ะขยายพันธุ์เร็ว ตรงนี้เวลาหน้าแล้งก็น้ำจะไหลมาถึงค่ะปล่อยน้ำจากก๊อกมาก็ จะไหลมาถึงพอดีเนาะเพื่อนๆ ดินชุ่มอยู่ค่ะฝนตก หญ้าออกก่อนฝนตกก็หญ้างามเห็นไหมคะเพื่อนๆหญ้ายังงามเลย ใส่ฝุ่นเยอะๆดินแถวนี้ไม่ค่อยมีแร่ธาตุเท่าไหร่ ใส่ปุ๋ยหมัก ดินแถวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะต้องบำรุงดิน บำรุงดินเยอะๆหน่อย ใส่ปุ๋ยหมักเยอะๆเลย นี่ไงต้นทูน ต้นทูน ใบอ่อนก็แกงได้เนาะเพื่อนๆแกงส้มแกงกะทิแกงอะไรอย่างเงี้ยใบอ่อนเขาอะแกงได้นี่ไงลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะกินกับส้มตำจริงๆเขากินลำต้นนี่เพื่อนๆลำต้นกินกับส้มตำอร่อยชอบค่ะ บางคนก็รู้จักนะคะ แต่บางคนเขาก็ไม่รู้จักเนาะ แต่บ้านเรารู้จักอยู่แล้วต้นทูน ตัด ตัดออกก่อน นี่ ให้เหลือแค่ใบเดียวอย่างนี้ แล้วก็ปลูกเลย ปลูกไม่ลึกเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ก็มีนะคะ มีแคลเซียม มีแคลเซียมสูงเนาะเพื่อนๆ บำรุงกระดูกและฟันแคลเซียมก็ได้ นี่ไปแกงส้มก็อร่อยแกงกะทิก็อร่อย กินสดๆนี่แหละอร่อยที่สุด กินสดๆก็กินกับส้มตำ น้ำพริกเนาะ ปลูกประมาณนี้แหละเพื่อนๆห่างกันประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็ขยายค่ะขยายพันธุ์เร็วค่ะ แตกตามหัวเขาเนาะสมัยก่อนเขาเอาแบบ เอาหัวหัวทูนเนี่ยไปตำ ไปตำพอกพอกคนที่ตัวร้อนๆน่ะ เพราะว่าเป็นเป็นพืชอ่า พืชเย็น เขาเรียกพืชเย็นสมุนไพรเย็น สวยไหมเฮ้อย่างสวยเลย นี่แหละ รดน้ำเลย ชุ่มๆหัวปลูกได้พืชพูดถึงว่าแต่พืชบางชนิดถ้าดินแฉะชื้นเกินไปก็ปลูกไม่ได้แต่ว่า ทูนเนี่ยปลูกได้พืชกิน กินใบกินต้น มีหัวอยู่ใต้ดินเนาะ โอเคเพื่อนๆวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะพามาปลูกต้นทูนเนาะออดิตเนาะ ต้นทูน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน <laughs> คลิปนี้บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ